นี่นะคะน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็ไปเอาหน้าบ้านสทจันยามานะคะ เพราะว่าพอดีหมดพอดีแล้วเห็นว่าเมื่อเช้านะมีรถมารับบ้านหนึ่งนะคะ ก็เกิดกังวลขึ้นมาบ้างนะคะ ก็เลยไปเอามาฉีดหน้าบ้านมั่งนะคะ ปกติก็ฉีดก็ เราทำความสะอาดบ้านเราอยู่แล้วนะคะรถอะไรเงี้ยเราก็จะมีสเปรย์พกอยู่ในรถในกระเป๋า สะพายอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ เช้านี้นะ <laughs> ก็เลยแบบ วิตกนิดนึงก็เลยเอามาฉีดหน้าบ้านมั่ง แต่ว่าปกติเราก็ล้างมือรักษาความสะอาดของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่กันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ขอให้ทุกคนรอดนะคะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ
ในกระเป๋าเราก็จะพกเป็นสเปรย์ขวดเล็กอย่างนี้นะคะ คือเวลาเราหยิบจับอะไรออกไปข้างนอกหยิบจับอะไรเราก็เสร็จแล้วเราก็ มาฉีดพ่นล้างมือทำความสะอาดมือเรานะคะ ก็จะพกติดตัวอยู่ตลอดนะคะ ก็จะพกติดตัวอยู่ตลอด มีกระเป๋าตังค์แล้วก็มีแมสนะคะ ก็ ต้องพยายามรักษาความสะอาดให้มากค่ะ
ความปลอดภัยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันเข้ามาใกล้เราทุกทีทุกทีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่กันด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ